พระวิญญาภาพของหลวงตาสดหรือพระมงคลเทพมุนีตามที่ท่านบอกให้ทราบหายไปจากนิมิตแล้วสมภารวัดป่ามะม่วงจึงกลับมากำหนดที่พองยุบท่านกำหนดพองหนอยุบหนออย่างมีสติต่อเนื่องตลอดเวลาครบสองชั่วโมงแล้วจึงแผ่เมตตาให้สรพพสัตว์ครั้นแผ่เมตตาเสร็จก็อุทิศส่วนกุศลเป็นลำดับ สุดท้ายบุคคลที่ท่านอุทิศส่วนกุศลให้เป็นพิเศษในเช้าวันนี้ก็คือพระมงคลเทพมุนีซึ่งเป็นสมณศักดิ์ที่ได้รับเป็นครั้งสุดท้ายของหลวงพ่อสดว่าที่จริงแล้วเรื่องสมณศักดิ์เป็นของทางโลกเป็นสิ่งสมมุติภิกษุผู้เข้าถึงธรรมย่อมไม่ยินดียินร้ายกับสิ่งนี้แต่นั่นก็มีประโยชน์ในการอบรมสั่งสอน เพราะว่าลูกศิษย์ส่วนใหญ่ยังติดข้องในสิ่งสมมุติคือยังหวั่นไหวดีใจเสียใจเมื่อต้องประสบกับโลกธรรมแปดการที่พระอาจารย์ของตนได้สมณศักดิ์ซึ่งก็คือยศในสายตาของผู้เป็นขรหั์ความเลื่อมใสศรัทธาก็เพิ่มพูนมากขึ้นทำให้ท่านได้มีโอกาสเผยแผ่พระธรรมคำสอนได้กว้างไกลออกไป ก่อนออกบินทบาทโปรดสัตว์พระเจริญได้จดบันทึกไว้เป็นหลักฐานเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่ท่านประสบในตอนใกล้รุ่งท่านรู้สึกยินดีที่หลวงพ่อสดมีสิทธิ์ที่จะสืบต่องานด้านวิปัสสนากรรมฐานพระวิญญาคงอายุแก่กว่าท่านหลายปีเนื่องจากได้เข้ามาสู่ร่มกาสาวพัฒเมื่อกเกษียณอายุราชการแล้วส่วนอายุพรรษา ท่านไม่ทราบว่าใครจะมากกว่าเพราะหลวงพ่อสดมิได้บอกไว้ท่านคิดว่าวันหนึ่งคงจะได้พบและสนทนากับภิกษุรูปนั้นพระมงคลเทพมุนีได้มอบภาระไว้ให้ท่านสองประการซึ่งท่านก็ไม่แน่ใจว่าจะทำได้หรือไม่เพราะการไม่ต้องเกิดอีกนั้นย่อมหมายถึงต้องปฏิบัติจนถึงขั้นบรรล,ลุเป็นพระอารหันต ซึ่งเป็นเรื่องยากแสนยากแต่ท่านก็จะพยายามจนถึงที่สุดส่วนการหาสิทธิ์ที่จะมาเป็นตัวแทนในการเผยแผ่พระธรรมคำสอนสืบต่อไปในยามที่ท่านมรณภาพแล้วนั้นก็ใช่ว่าจะหาได้ง่ายนักแต่นั่นก็ยังยากน้อยกว่าประการแรกท่านยังจำคำพูดของหลวงพ่อสดได้แม่นยำที่พูดกับท่านว่า นี่ถ้าเราอยู่เราจะสอนอย่างนี้ต่อไปแต่ถ้าเราจะหมดอายุเราก็ขอแค่ตัวเราพ้นทุกบัดนี้ท่านได้ประจักษ์แล้วว่าพระอาจารย์ของท่านได้บรรลุความสำเร็จสมดังปณิธานที่ตั้งไว้ภิกษุวัยสาสิบเอ็ดไม่รู้ว่าตัวท่านจะสามารถจัดการกับภาระที่รับมอบหมายไว้ให้สำเร็จลุล่วงได้หรือไม่ กระนั้นก็ตั้งปณิธานไว้ว่าจะใช้ความเพียรพยายามจนถึงที่สุดเรือพงประจักษ์มาถึงท่าเตียนเมื่อเวลาหกโมงเย็นพระเจริญมากับเนนเฉลียวที่ต้องพาเนนมาด้วยเพราะท่านจะนำปัจจัยสี่โดยเฉพาะอาหาร มีพวกปลาร้าปลาย่างปลาเกลือมาเข้าโรงครัวด้วยรู้ว่าที่คณะห้านั้นมีพระภิกษุจากต่างถิ่นมาเข้าปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานเป็นจำนวนมากจนโยมผู้ใจบุญชักชวนกันมาทำอาหารถวายทำให้พระภิกษุไม่ต้องกังวลเรื่องบิณฑบาตไม่พอเลี้ยงอัตภาพที่วัดป่ามะม่วงก็มีโรงครัว แล้วเช่นเดียวกันเพราะเมื่อมีญาติโยมเข้ามาปฏิบัติการจำนวนมากขึ้นเรื่องข้าปลาอาหารก็เป็นเรื่องจำเป็นเน้นเฉลียวช่วยสมพานขนของข,องขึ้นรถสามล้อมายังคณะห้าวัดมหาธาตุซึ่งอยู่ขึ้นไปทางเหนือของธาตเตียนพระอุดมวิชาญาณยินดีนักที่ลูกศิษย์ของท่านจะเปิดสำนักวิปัสสนากรรมฐานขึ้น เพราะการปฏิบัติตามแนวนี้แม้จะถูกต้องตรงตามคำสอนขององค์พระสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกประการหากก็ยังไม่เป็นที่รู้จักแพร่หลายในหมู่นักปฏิบัติเมื่อยังเป็นมหาโชดกท่านก็อุตส่าห์เดินทางไปร่ำเรียนจากประเทศพามา่าคนไทยที่คิดว่าพาม่าเคยเป็นศัตรูคู่แค้นกันมาต่างพากันร,รังเกียจว่าเป็นของพามา่า แต่ความจริงแล้วหาเป็นเช่นนั้นไม่เพราะแม้คนพม่าจะเรียนจากคำพีที่พระพุทธองค์ตรัสสอนไว้ครั้งยังทรงพระชนชีพอยู่เมื่อเสด็จดับขันธปรินิพ,พานพระอรหันต่างก็พากันจดจำสืบสืบกันมาภายหลังก็ได้มีการบันทึกไว้เป็นลายลักษณอักษรกระทั่งกลายมาเป็นคำพีสำคัญทางพระพุทธศาสนาที่มีชื่อเรียกว่า คพีพระไตรปิฎกสมภารวัดป่ามะม่วงคิดว่าท่านโชคดีที่ได้เรียนมาจากเจ้าคุณโชดกเพราะหากจะให้ท่านดันด้นไปเรียนถึงพมา่าท่านเป็นไม่ยอมไปเด็ดขาดเพียงได้ยินคำว่าพมา่าท่านก็รู้สึกร้อนร้อนหนาวหนาวเพราะยังจำเหตุการณ์ที่ตัวท่านถูกฆ่าตาอย่างทารุณเมื่อกราวกรุงแตกในชาติที่เป็นแม่ทับ ท่านเกลียดชังพมา่ายิ่งกว่าอะไรเพราะชนชาตินั้นได้ทำทารุณกรรมย่ำยีคนไทยอย่างป่าเถื่อนที่สุดกระนั้นก็ยังมีคนไทยที่มักใหญ่ไฟสูงไปเข้าข้างพมา่าเพื่อหวังยศและอํานาจแต่ผลสุดท้ายก็ถูกฆ่าตายทั้งหมดเพราะพะมา่าคงคิดแม้ว่าคนไทยด้วยกันเขายังไม่ซื่อสัตย์ ไหนเลยจะมาให้ความจริงใจกับศัตรูเล่าแต่กรุงศรีอยุธยาก็ยังไม่สิ้นคนดีเพราะในเวลาไม่นานนักพระยาตากก็สามารถกอบกู้เอกราชของชาติไว้ได้และไปตั้งเมืองหลวงใหม่ที่ทนบุรีทรงกระทำพิธีปราบดาพิเศษสถาปนาพระองค์เป็นสมเด็จพระเจ้ากรุงทนบุรีในปีเดียวกันนั้น สามเณรอายุเท่าไรแล้วเจ้าคุณอาจารย์ถามขึ้นเมื่อเณนเฉลียวขนของเข้าไปเก็บในโรงครัวแล้วจึงมานั่งถัดจากสมภารวัดป่ามะม่วงเพิ่งจะเต็มยี่สิบเมื่อวันพระที่ผ่านมาที่เองขอรับเณนหนุ่มตอบพร้อมประนมมือก็อายุครบบวดแล้วสิเมื่อไรจะบวชละ่ะกำหนดไว้หรือยัง พระเจริญเ,เป็นผู้ตอบแทนท่านว่ายังไม่ได้กำหนดเลยครับกระผมคิดว่าให้เสร็จเรื่องการเปิดสำนักวิปัสสนากรรมาฐานเสียก่อนแล้วจึงจะคิดเรื่องนี้ท่านเจ้าคุณอาจารย์คิดว่าจะเป็นวันไหนดีครับที่กระผมจะมาที่นี่ก็เพื่อจะกราบอารัธนานิมนต์ท่านเจ้าคุณอาจารย์ไปทำพิธีเปิด สมภารวัยสาบอบอกจุดประสงค์ของการมาต้องดูอีกทีตอนนี้ก็ยังให้คำตอบไม่ได้เอาไว้เสร็จงานศพลงพ่อเจ้าคุณก่อนก็ค่อยพูดกันเออฉันหมายถึงลงพ่อสดนะตอนนี้ท่านได้รับพระราชทานเลื่อนสมณศักดิ์เป็นพระมงคลเทพมุนีพรุ่งนี้เช้าท่านจะละสังขาร ท่านมาบอกลาฉันในนิมิตเมื่อเช้านี้เองพระอุดมวิชายาณบอกกล่าวให้ผู้เป็นสิทธิทราบด้วยอาการปกติสำหรับพระอริยเจ้านั้นเรื่องเกิดแก่เจ็บตายเป็นของธรรมดาในสายตาของท่านเมื่อทราบข่าวจึงไม่ได้แสดงอาการโศกเศร้าเสียใจหรือว่าวิตกกังวลแต่อย่างใด ท่านก็มาบอกกระผมเมื่อวันก่อนที่กระผมจะเดินทางมาเจ็ดวันครับกระผมก็ตั้งใจว่าจะอยู่ช่วยงานศพของท่านภิกษุวัยสาสบเอ็ดตอบผู้เป็นอาจารย์อ๋อถ้าเช่นนั้นเธอก็ทราบเรื่องที่ท่านได้ลูกศิษย์คนใหม่แล้วนะซิเจ้าคุณหลวงพ่อท่านสมประสงค์ดังปณิธานที่ตั้งไว้ทุกประการน่ายินดีกับท่านนะ ครับท่านยังได้มอบภาระให้กระผมไว้ขอให้กระผมทำให้ได้เหมือนอย่างท่านนับเป็นภาระที่หนักมากสำหรับกระผมอย่างไรก็ตามกระผมตั้งใจว่าจะใช้ความเพียรพยายามจนถึงที่สุดเพื่อสนองพระคุณครูบาอาจารย์ด้วยและที่สำคัญก็คือเพื่อรักษาพระาศาสนาของเราด้วย ภิกษุนมพูดอย่างมุ่งมัน่นฉันขอเอาใจช่วยเอาเธอถึงเวลานั้นเธอจะสำเร็จดังที่ตั้งปณิธานอย่างน้อยหนึ่งอย่างอาจารย์พูดให้กำลังใจผู้เป็นสิทธ เงียบกันไปครู่หนึ่งพระเจริญจึงถามขึ้นว่าท่านเจ้าคุณอาจารย์รู้จักพระวินญ,ญาลูกศิษย์ท่านเจ้าคุณหลวงพ่อหรือเปล่าครับไม่รู้จักฉันคงจะรู้จักท่านเท่าๆกับที่เธอรู้เห็นว่าท่านมีศักดิ์เป็นถึงหม่อมเจ้าแต่ไม่ยอมเปิดเผยตัวเองพวกลูกศิษย์ลูกหาที่เป็นหมอสิริราช เขาก็ไม่รู้ว่าท่านอาจารย์ของพวกเขาเป็นถึงหม่อมเจ้าพระอุดมวิชาญาณตอบแล้วในอนาคตต่อไปข้างหน้าวัดปากน้ำจะสอนธรรมกายหรือว่าสอนสติปัฏฐานแนวธรรมกายสิเพราะอย่างน้อยก็เป็นอนุสอนแก่ท่านเจ้าคุณหลวงพ่อในฐานะที่ท่านเป็นผู้ค้นพบวิชาธรรมกายคนแรก ข่าวว่าพระวิญญาท่านไปสร้างวัดใหม่อยู่ที่จังหวัดสระบุรีก็ดีนะจะได้มีหลากหลายออกไปและฉันก็เห็นว่าในอนาคตคนที่สนใจธรรมกายก็จะไม่ลดจำนวนลงเพราะคนเขาอยากร่ำอยากรวยมากกว่าที่จะอยากบรรลุพระนิพพานตัวเธอโชคดีที่ได้เล่าเรียนมาทั้งสองสำนัก ต่อไปสำนักวิปัสสนากรรมฐานวัดป่ามะม่วงก็จะเจริญรุ่งเรืองเพราะเธอสามารถนำความรู้จากสองสำนักมาใช้ได้อย่างถูกต้องเหมาะสมวิชาธรรมกายก็ช่วยแก้ปัญหาเรื่องปากเรื่องท้องช่วยให้ญาติโยมร่ำรวยเมื่อเขาหมดกังวลเรื่องปากเรื่องท้องเขาก็จะมุ่งพระนิพพานหรือว่าถ้าใครพอใจจะอยู่กับความร่ำรวย ก็เป็นเรื่องของเขาเพราะว่าสัตว์โลกก็ย่อมเป็นไปตามกรรมจริงไหมจริงครับแต่มีอีกสิ่งหนึ่งที่กระผมเป็นห่วงคือเมื่อไม่มีท่านเจ้าคุณหลวงพ่อแล้วญาติโยมจะมาทำบุญหรือไม่กระผมเกรงว่าพระวัดปากน้ำจะลำบากเรื่องปัจจัยสี่ไม่ต้องเป็นห่วงเรื่องนั้น วัดปากน้ำจะไม่มีวันขัดสนเรื่องปัจจัยสีตรงกันข้ามมันจะไหลมาเทมาไม่มีวันหยุดเหมือนน้ำตกจากภูเขาเชละวัดปากน้ำจะร่ำรวยแล้วก็อุดมสมบูรณ์ที่สุดในประเทศไทยเพราะเจ้าคุณหลวงพ่อท่านมีคาถาดีเธอได้คาถาจากท่านบ้างไหมละ่ะเจ้าคุณโชดกถามผู้เป็นสิบ ได้ครับเจ้าคุณหลวงพ่อท่านสอนว่ายิ่งให้ยิ่งได้ยิ่งหวงยิ่งอดหมดก็ไม่มาเราไม่หวงกันเราก็ไม่อดหมดก็มาเรื่อยๆกระผมได้นำคาถานี้ไปใช้กับวัดป่ามะม่วงปรากฏว่าได้ผลครับเมื่อก่อนวัดป่ามะม่วงพากันอดอยากปากหมองเพราะว่าญาติโยมเขายากจน เวลากระผมได้รับนิมนต์ไปฉันที่บ้านคนที่มีอันจะกินกระผมก็ฉันไม่ลงเพราะคิดถึงพระลูกวัดว่าต้องอดอดอยากๆยากต่อมาเมื่อมีคนมาสร้างกุฏิกรรมฐานทำให้คนมาวัดมากขึ้นกระผมก็นึกถึงคาถาของเจ้าคุณหลวงพ่อได้แล้วก็นำมาปฏิบัติเวลานี้วัดป่ามะม่วงอุดมสมบูรณ์แล้วครับถึงจะไม่เท่าวัดปากน้ำ แต่ว่าในอนาคตจะใกล้เคียงพระ,จะเจริญเล่าความเป็นมาให้เจ้าคุณอาจารย์ของท่านรับทราบดีแล้วฉันขอทำนายว่าในการข้างหน้าวัดของเธอจะมีชื่อเสียงระบือไปไกลทั่วทิศทั้งสี่ผู้คนจะหลั่งไหลามายังสำนักของเธอจนวัดอื่นต้องอิจฉาเชียวละแต่ก็ช่างเธอ ถึงเข้าใจอิจฉาก็ทำอะไรเธอไม่ได้พระพุทธองค์ตรัสไว้ว่าธรำโมหเวรักคติธรรมะจาริงทำย่อมรักษาผู้ประพฤติธ,ธรรมนอกจากทำอะไรเธอไม่ได้แล้วเขาก็จะมาเป็นญาติดีกับเธอมาขอปัดใจสีแม่ถูกเทียนที่ใช้บูชาพระเขาก็จะมาขอเธอ เพราะว่าเขาขัดสนจนปัญญาจึงต้องบากหน้ามาพึ่งเธอเจ้าคุณโชดกพูดตามที่ท่านเห็นครับถ้าเขามาขอผมก็จะให้ผมจะไม่หวงใครไม่ว่าจะเป็นญาติโยมหรือว่าเป็นพระด้วยกันกระผมต้องการสร้างทานบารมีเหมือนพระเวสสันดรครับพระหนุ่มตอบ คงไม่ต้องถึงขนาดนั้นกระมังเพราะฉันไม่อยากให้เธอสึกพระอุดมวิชาญาณท้วงและยิ้มนิดนิดทำไมถึงต้องสึกแล้วครับลูกศิษย์ไม่เข้าใจอ้าวก็ต้องสึกไปมีเมียม,มีลูกเพื่อจะได้ให้ลูกให้เมียเป็นทานยังไงล่ะเจ้าคุณอาจารย์ฉเฉลยคงไม่หรอกครับเรื่องศึก กระผมเลิกคิดมานานแล้วพูดถึงพระเวสสันดรทําให้กระผมคิดถึงโยมยายและเรื่องที่หลวงพ่อช้างเล่าให้โยมยายฟังท่านเล่าว่าพระเวสสันดรพาพระโอรสพระธิดาและพระมเหสีไปอยู่ที่เขาวงกดในป่าหิม,มพานที่นั่นมีต้นมักะลีผลอยู่ด้วยท่านเจ้คุณอาจารย์คิดว่าจะเป็นจริงตามนั้นหรือเปล่าครับ จริงหรือไม่จริงเธอก็จะได้รู้จำคำของฉันไว้นะในปี2,515เธอจะได้เห็นมักกลีผลที่เขาเรียกอีกอย่างว่านารีผลน่ะฉันไม่จำเป็นต้องเห็นฉันก็เชื่อเพราะมันมีเหตุปัใจจัยให้ต้องเชื่อเอาละเธอพาเนนไปพักผ่อนได้แล้ว นั่งฟังผู้ใหญ่เขาคุยกันรู้สึกเบื่อบ้างไหมท่านถามเนนเฉลียวไม่เบื่อขอรับกระผมฟังเพลินเลยสมณเณรตอบและสมพานกับลูกวัดจึงกราบเจ้าคุณอาจารย์สามครั้งก่อนลูกออกมาพระเจริญถามผู้เป็นอาจารย์ว่าแล้วเราจะไปวัดปากน้ำกันเมื่อไหร่ครับพรุ่งนี้เช้า เจ้าคุณหลวงพ่อท่านจาละสังขารตอนตีสี่ันเช้าแล้วเราค่อยไปกันปล่อยให้เป็นเรื่องของลูกศิษย์เขาจัดการกันไปก่อนเจ้าคุณอาจารย์ตอบท่านรู้ว่าภิกษุสูงอายุทุกรูปย่อมมีลูกศิษย์ก้นกุฏิการจะไปบงการอะไรที่ไม่ใช่หน้าที่ย่อมเป็นการไม่สมควร งานสวดพระอภิธรรมศพพระมงคลเทพมุนีมีผู้ฟังแน่นสาลาทุกคืนทั้งพระภิกษุสมมเนรแม่ชีและคฤหัสถ์พระเจริญกับเจ้าคุณอาจารย์ก็ไปฟังทุกคืนเช่นกันภิกษุทั้งสองอยากรู้จักพระวิญญาที่พระมงคลเทพมุนีพูดถึงหากก็ไม่อาจทราบได้ เนื่องจากพระภิกษุที่มาฟังสวดในแต่ละคืนก็มีจำนวนมากและมีตั้งแต่หน่มไปจนถึงสูงอายุเพราะเมื่อมีชีวิตอยู่หลวงพ่อสดท่านเป็นที่รู้จักของพระเนนและญาติโยมเป็นจำนวนมากโดยเฉพาะเรื่องเมตตาท่านเมตตาช่วยเหลือผู้คนไม่เลือกที่รักผลักทิชังแต่ประการใดนับเป็นปูชนียบุคคล ผู้สมควรแก่การเคารพบูชาโดยแท้ศพของพระมงคลเทพมุนีไม่ได้มีการชาปนาิิโดวยว่าลูกศิษย์ลูกหาพร้อมใจกันเก็บไว้บูชาและมีสวดพระอภิธรรมทุกวันพระช่วงที่ท่านมรณาภาพใหม่ๆ มีสวดพระอภิธรรมติดต่อกันเจ็ดคืนพระอุดมวิชายานและพระเจริญไปฟังสวดทุกคืนรูปแรกไปในฐานะเป็นอาจารย์ขณะที่รูปหลังมีฐานะเป็นสิทธิ์ของผู้ล่วงลับครั้นครบเจ็ดวันแล้วสมภารวัดป่ามะม่วงกับสามเณรเฉลียวจึงพากัลาเจ้าคุณอุดมวิชายานกลับวัดป่ามะม่วง ส่วนเรื่องการเปิดสำนักวิปัสสนากรรมฐานนั้นเจ้าคุณโชดกจะมาทำพิธีเปิดให้ในวันพระหน้าบ่ายวันรุ่งขึ้นหลังจากฉันเพลแล้วสมภารวัดป่ามะม่วงเตรียมตัวจะไปสอนกรรมฐานให้ญาติโยมบนศาลาบุรุษผู้หนึ่งขึ้นเรือมาจากหน้าวัดตรงมายังกุฏิของท่านกราบสามครั้งและก็เอ่ยว่า ท่านจำผมได้ไหมครับโยมเป็นใครละ่ะชื่ออะไรสมภารวัดป่ามะม่วงถามผมด็อกเตอร์กริที่เคยเป็นเพื่อนของท่านสมัยเรียนมัธยมไงล่ะครับที่บ้านผมอยู่ห้วยแก้วใกล้ๆกับบ้านไผ่ขวางท้ายวัดไรไงครับพระหนุ่มคิดอยู่ประเดี๋ยวหนึ่งก็จำได้จึงทักว่าออก ที่โยมไปเรียนอยู่ประเทศฝรั่งเศสใช่ไหมครับกระผมมากราบขอพระคุณท่านที่ช่วยสนับสนุนเรื่องเงินผมไม่เคยลืมพระคุณท่านเลยครับท่านเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดของผมเขากล่าวจากใจจริงโยมก็เป็นเพื่อนที่ดีของอาตมาหากไม่ได้โยมอาตมาก็คงไม่จบมัธยมสามเพราะเกเรมาก ท่านนึกถึงความหลังตอนเรียนมัธยมสามซึ่งไม่ต้องซ้ำชั้นเพราะได้เพื่อนดีในกริเป็นลูกคนอีสานพ่อแม่มาจากจังหวัดสุรินทร์ปลูกกระท่อมหลังเล็กอยู่ท้ายห้วยแก้วท้ายวัดไลมีอาชีพรับจ้างทำนาได้ค่าจ้างปีละยี่สิบบาทสมัยนั้นข้าวราคาเกวียนละสี่สิบบาท ในกริตเป็นลูกชายคนเดียวตัวดำเป็นเนียงหน้าตาขี้ริ้วมีไฟเมตดโตท,ที่ริมฝีปากหากจะเทียบกันเรื่องความหล่อเหลาท่านกินขาดแต่ถ้าเรื่องเรียนเก่งในกริตก็กินขาดเช่นเดียวกันต่างฝ่ายก็ต่างมีดีกันคนละอย่างจึงเป็นเพื่อนกันได้และในกริตก็ชวนให้ท่านขยันเรียน จนท่านจบมัธยมได้อย่างภาคภูมิในกริได้ไปเรียนต่อ,อยังประเทศฝรั่งเศสโดยไปกับญาติซึ่งเป็นแม่บ้านของทูตเขามาลาท่านและท่านก็ไปขอเงินโยมมารดาให้ไปห้าช่างต้องอ้อนวอนอยู่นานกว่าแม่จวนจะยอมให้ครั้นจะขอโยมยายนรือเมินสะชาติหนึ่งเพราะกระบวนการขี้เหนียว ไม่มีใครเกินยายจางแห่งตำบลบางม่วงหมู่โยมเรียนจบด็อกเตอร์แล้วหรือครับผมจบหลายปีแล้วตั้งแต่อายุ25ก็หปีเต็มผมแต่งงานมีลูกชายสามคนอาศัยอยู่บ้านภรรยาที่ฝั่งทนวันหลังจะนิมตนท่านไปเยี่ยมที่บ้านผมบ้างนะครับตกลงคืนนี้ค้างวัดนะมีเรื่องคุยกันเยอะเลย เอาไว้โอกาสหน้าดีกว่าครับผมจะพาลูกเมียมากราบท่านด้วยวันนี้ต้องขอตัวเพราะว่าพรุ่งนี้ผมต้องทำงาน